หลังจากที่ร่างพรบรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ผ่านสภาในวาระแรกและก็เข้าสู่ชั้นการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกสิบสี่ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในขั้นของกรรมาธิการนั้นก็จะต้องมีการเสนอปรับมีการเสนอลดและแก้ไข เพื่อให้งบประมาณปี หกสิบสี่ นั้นสอดรับและก็ตรงตามความต้องการแก้ไขปัญหาและตอบโจทย์ของประเทศได้ ในระหว่างที่กรรมาธิการวิสามัญยังไม่เริ่มออกสตาร์ทนะฮะ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย ก็ได้เปิดเผยนะครับแล้วก็มีการชำแหละงบประมาณของปี หกสิบสี่ โดยบอกว่างบเสริมสร้างกำลังกองทัพทั้งสามเหล่าทัพของกระทรวงกลาโหม ตั้งแต่งบผูกพันปี หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบหก ยังเหลืออยู่ตั้ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ยังมาตั้งงบใหม่ในปี หกสิบสี่ อีกเกือบ สามหมื่น ล้านบาทรวมทั้งงบสร้างเสริมยุทโธปกรณ์บวกซ่อมแซมอีกกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท เอาเงินกว่า สี่หมื่น ล้านบาทนี้ไปจ้างเกษตรกรปลูกพืชปรับปรุงดิน และช่วยค่าปรับปรุงการผลิตให้ใช้สารเคมีน้อยลง เพื่อปูพื้นฐานไปสู่การผลิตอาหารปลอดภัยครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะได้ประโยชน์คุ้มค่ากว่า แทนที่จะไปซื้ออาวุธเนี่ยเอามาพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรจะดีกว่า ซึ่งสามารถช่วยเกษตรกรได้เกือบสามล้านครอบครัว ให้ผลิตอาหารปลอดสารพิษ ได้ทั้งการช่วยสร้างงานสร้างรายได้ใหม่ให้กับเกษตรกร และช่วยให้คนไทยได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัย พรรคเพื่อไทยจะเสนอตัดงบเหล่านี้ คือเพื่อไทยจะเสนอนะฮะแต่ว่าจะตัดได้หรือไม่ก็ต้องไปคุยกันในกรรมาธิการนะครับ เพื่อไทยจะตัดงบเหล่านี้ในกรรมาธิการเอาให้ประชาชนมาดู จากนี้ไปคนไทยกำลังเจอวิกฤตสึนามิเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ จะนำมาซึ่งความทุกข์ยากทางเศรษฐกิจอย่างแสนสาหัส การจัดงบประมาณแผ่นดินปี หกสิบสี่ จะจัดงบปกติเหมือนอย่างทุกปีไม่ได้ ต้องทุ่มเททุกบาททุกสตางค์ไปกู้วิกฤต ไปแก้เศรษฐกิจให้ได้ก่อน โดยควรจัดงบไปลงทุนในโครงการที่ทำให้เกิดการสร้างงานและรายได้ใหม่ให้กับประชาชน การจัดงบประมาณปี หกสิบสี่ ยังจัดแบบเดิมๆนายกยังไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับทุกข์ของคนไทย ยังแจกจ่ายแบ่งงบแบ่งเค้กกันอย่างสนุกสนาน ระหว่างผู้มีอำนาจรัฐกับพ่อค้า บนความทุกข์ยากของประชาชน คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าอย่างงบที่ควรตัดในปี หกสิบสี่ ของกลาโหมเนี่ย พลเอกประยุทธ์ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมไม่ยอมตัด ผู้หญิงสุดารัตน์บอกว่าดิฉันขอถามพลเอกประยุทธ์ว่า จะหยุดได้หรือยัง คือหยุดซื้ออาวุธ หยุดสร้างอาคารใหม่ หยุดเช่ารถใหม่สักปีจะได้ไหม เพื่อนำเงินจำนวนนี้มาช่วยเกษตรกรและคนตกงาน แปดล้านสามแสนคนจะดีกว่า ในยามที่ประเทศกำลังเผชิญสึนามิเศรษฐกิจ ซึ่งดิฉันเชื่อว่าพี่น้องทหารมืออาชีพส่วนใหญ่เห็นด้วยที่จะให้มีการยอมเสียสละ หยุดซื้ออาวุธหรือหยุดสร้างอาคารสัก หนึ่งถึงสอง ปี แต่คนที่ไม่ยอมตัดงบเหล่านี้มาช่วยชาวบ้าน น่าจะเป็นพวกที่มีอำนาจใช่หรือไม่ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ารัฐมนตรีกลาโหมที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ยอมตัด เพื่อไทยจะเสนอตัดในกรรมาธิการเพื่อเอางบมาให้ประชาชนเองนะฮะ โดยคุณหญิงสุดารัตน์ก็กล่าวโดยสรุปนะฮะว่างบเสริมสร้างกำลังกองทัพ งบเสริมสร้างหรือจัดซื้อยุทโธปกรณ์ ถ้ารัฐมนตรีกลาโหมที่ชื่อพลเอกประยุทธ์ไม่กล้าไม่ยอมตัด พรรคเพื่อไทยจะตัดให้เองในกรรมาธิการ งบประมาณนะครับ นี่คือภาพนะฮะ ของการทำงาน
ค่ะ
ภายใต้การนำของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยที่เห็นงบประมาณ สามจุดสาม ล้านล้านบาท เยอะมากนะฮะและถ้าย้อนกลับไปจากวันนั้นถึงวันนี้เป็นระยะเวลาเจ็ดปีเต็ม ที่พลเอกประยุทธ์ทำงบประมาณเอง ร่างเองชงเองกินเอง แล้วก็ตอบโจทย์ของการเป็นรัฐราชการรวมศูนย์ เป็นการจัดงบประมาณแบบเอื้อประโยชน์รัฐราชการและเอื้อประโยชน์พ่อค้าทิ้งประชาชนไว้ข้างหลัง
ค่ะ
นี่คือข้อสังเกตของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์